โอ้ยกำลังไฟแล้วป่ะ อยากดูฝั่ง เค โอ ดี นะครับคนดู ดูฝั่ง เค โอ ดี ดีอ่ะ
ก็อยากอยากเบิกของพี่กิ้งขอเบิก
โอ้ย เปิดช่องเฮียตีไปด้วยก็ได้อะ โอ้ยฟ็อก ประเด็นคือฟ็อกซี่ไปหนาบช่องเรานะแต่ฟ็อกซี่ไปบอกไฟใหญ่ยังครับ แปลกๆว่ะ
ได้เกือบทุกร้านอ่ะ
ฟ็อกซี่นี่สายสืบ MKK ป่ะเนี่ยฟ็อกซี่
กูเข้ามาตอนสิบโมงมีเหรียญร้านสามสิบห้ากูตอนมาตอนสี่โมงไปมีหกสิบสอง
มาช่องพี่จะให้ report อย่างเดียว
อย่างเยอะ
ไปช่องเขาพูดครับซะด้วยโอ้โห นี่ว่าแปลกๆว่ะนี่เรื่องแปลกๆว่ะ
นักสืบนักสืบ
ใช่เหรอเป็นนักสืบเหรอ
ไอ้เคนเคนรอดป่ะเคน เคน
มาไม่มาหรออยากขับ เอ สิบห้า เนี่ย
ดาบช่องพี่รู้สึกแปลกๆแล้วว่ะ
กูให้มันไปอ่ะเห็นไม่มีรถขับอ่ะขอกู
ได้ยินเสียงคนรับตังค์ เออฟ็อกซี่ไม่รับหลังแล้วไปพูดให้ฟังเลยเนี่ยน้องชาย พี่พูดให้ฟังเลยเนี่ย
ลงวางระเบิดนะอย่ากลัวอย่ากลัวมึงวางระเบิดเสร็จมึงวาง อี พี นะวาง อี พี ล้อบ้านนะวาง อี พี ล้อบ้านอย่ากลัวอย่ากลัวอย่ากลัว
มีเกมมาเล่นมีเกมมาเล่น
บ้านหลังนะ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 มึงเบิร์นในเพื่อนที่เหลือเบิร์นในเพื่อนมึงอย่าบัมตัวอื่นมามามาโฟกัสไฟมาโฟกัสไฟ
เดี๋ยวนะ แอล เค มันไปทำอะไรอยู่นะมันสองคนอ่ะ มันไม่โดนเขาด่าเลยวะ
ไอ้ที่วัดน้อง
เฮ้ยบัมรถให้กูหน่อยบัมรถให้กูหน่อย
เดี๋ยวมันก็ว่าไปแบบยุ่งกับ story มันอีกอะเนี่ย
เล่นมันมันรอกู้ศพมึงเอาในบ้านได้หมดมึงจบเว้ย
นั่งดูด้านนอกดีกว่ามั้ง
ไปทีนะไปทีนะ
วางระเบิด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 ยังวางระเบิดยัง
ระเบิดระเบิด
มึงยืนมึงยืนดูบุหรี่เลยไง
เชี่ย MKK บุกบ้านเลยว่ะ
ฮะ ไหม
โคบี้มึงยืนดูบุหรี่
โดนนะเนี่ยไปบุกบ้านเขาโดนปะเนี่ย
แม่งไม่รอดอ่ะ
ไปบุกบ้านเขาโดนปะเนี่ย
โดนหนอน
บามาจอกเกมมาจอกเกมไอ้บ้าวยามาจอกเกม
โอ้ผู้ใดเป็นอะไรเนี่ย
วนให้ก่อนมาวนด้วยมาช่วยวนหน่อยวนเยอะ
ลงลงลงไปเล่นลงไปเล่นลงไปเล่นน้องเซตสองลงไปเล่นลงไปวางระเบิดลงไปวางระเบิดลงไปวางระเบิดเชื่อกูฟังกูดิ
ไปวางให้หมดเลยเพื่อนมึง
ลงไปวางระเบิดลงไปวางระเบิด
เอาตบมันออกมา
แล้วรอระเบิดรอระเบิด
นี่มาส่งมามาส่งมามาส่งอยู่ในบ้านมันนะ
ว
หึ เฮ้ย
เฮ้ย อี เอ็ม พี แดงพวกมึงพวกมึงพวกมึงอาวุธหนักเลยพวกมึงอาวุธหนักเลยเอาอาวุธหนักเลย อี เอ็ม พี แดง อี เอ็ม พี แดง
อย่าติดวัดหาเพื่อนเพื่อนหายสองเพื่อนหายสอง เอ็ม พี เค
งัดดิงัดดิ
เนินเนินเนินฝั่งพี่น้อยเนินฝั่งพี่น้อย
ดึงดึงออกไปดึงออกไป
มันยังไม่ได้
ไอไอเจสไอเจสกูต้องปาก อี เอ็ม พี มีแต่มันเล่นยาก
ปักเลยปักเลยปักเลยมันใจปักเลยมันใจปักเลย
กูปากแล้วกูปากแล้ว
ไปดิไปดิ
ร้อยพี่เหลือพี่ส่งแคปชั่นมาให้ผม
ได้เดี๋ยวพี่ส่งแคปชั่นให้ พี่นั่งดู MKK กับ KOD อยู่น่ะกะลินดูป่ะมาดูช่องพี่ดิ
เฮ้ยมึงมานี่ดิมานี่ดิมึงมานี่ดิ
อยู่ในช่องพี่เลยพี่
ไอ้เชี่ยแม่งใส่กันดูดิ
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
ตายไปก่อน
ระเบิดบ้านมันหมดยัง
เดี๋ยวมันด่าว่า
เอาแค่ประตูหน้าเอาแค่ประตูหน้าเอาแค่ประตูหน้าเพื่อนหายเพื่อนหาย
อย่าเล่นอย่าเล่นถนนหน้าบ้านอย่าเล่นถนนหน้าบ้าน
ไฟฟ้ามันร่วง
ถึงเพื่อนหน่อย
บ้านมันทุบอ้อมหมดเลยเพื่อนหน่อย ยี่สิบแล้ว
เพื่อนตายเพื่อนตายเอาเพื่อนหน่อยเพื่อนหายเพื่อนหายดึงเพื่อนอีกมึงดึงเพื่อนอีกมึงดึงเพื่อน
เข้าบ้านเข้าบ้านไปเอาเพื่อนเข้าบ้านไปเอาเพื่อน
เข้าไปโดนเออขังบ้านเฉยเลย
หาแล้วเพื่อนนี่หาแล้วเพื่อนนี่ปืนปืนหาแล้วเพื่อนหาแล้วเพื่อนออก
อ่ะวิ่งเข้ามานะ
ไม่เป็นไร
โอเคนะ
ได้ไหมมีใครออกได้ไหมมันก็มันก็เยอะนะมันก็ตาย
อ๋อ
มึงมึงมึงเข้ามาชุบออพวกมันดิฮัลโหลได้ยินปะ
เข้าไปชุบออเลยเข้าไปชุบออเลย
ชุบออเพื่อนเลยเข้าไปชุบออเพื่อนเลย
โดนปะวะ
ออก็ใช้ชุบออดิเฮ้ย
โดนปะเนี่ย
มาเลี้ยงต่อมาเลี้ยงต่อมาเลี้ยงต่อ
โดนปะเนี่ย
มาเลี้ยงมาเลี้ยง
MKK โดนปะเนี่ย โดนปะเนี่ย เค โอ ดี ทอนปะเนี่ย
เหี้ยรอบนอกแม่งโดน
เค โอ ดี เฮ้ย ไอรีวายไอรีวายอยู่รอบนอกอยู่ ไอรีวายอยู่รอบนอกไอโฮปโดนโดนกักไกล ดูดูเฮียตีนี่แหละมา เฮ้ย MKK โดน เค โอ ดี นะเนี่ยกาลินโดนปะวะ ส่งพี่แลนหน่อยพี่ดูไฟอยู่กำลังมันเลย
ได้ครับได้
แค่บุกบ้านก็ธรรมดาพี่
บุกบ้านมันก็เสียเปรียบนะกาลินนะ
ใช่พื้นที่บ้านมีให้เล่นเยอะกว่า
อืม
มีให้เล่นหลายอย่างทั้งกับทั้งนู่นทั้งนี่ ถ้าคนที่แบบเล่นบ้านเป็นนะนะผมว่า เค โอ ดี มันผ่านมามันก็น่าจะเล่นเป็นอยู่นะ มันผ่านที่ลาดมา
หนึ่งพี่อันนี้ลงรถกัน
เค โอ ดี มันไม่ใช่แก๊งที่มันไม่มีประสบการณ์มันก็มีประสบการณ์เยอะอยู่นะ
ก็เล่นได้อยู่นะใช่ใช่
ขึ้นมาระเบิดได้นะ
ฮัลโหลใครใครบุกเข้าไปเล่นช่วยเพื่อนในบ้านได้ปะเออเออด้านด้านนอกก็ได้ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเพื่อน
แต้มมันอ่ะแต้มมันอ่ะไหวนะมึงดึงเพื่อน
กูชุบได้กูชุบได้หมด
โอ้ยเฮ้ย
เฮียตีตายแล้วตายอีก
ไม้ไม่ลั่นเลยว่ะ
ไม่ไม่ลั่นเลย
ไอ้มีระเบิด
เอาระเบิดหน่อย
วางระเบิดหน่อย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 
ระเบิดให้เพื่อนหน่อย
เก็บข้างนอกแล้วให้เก็บ
เฮ้ยข้างนอกอย่าเพิ่งไปตายดิข้างนอกอย่าเพิ่งไปตายดิมึงมึงวางระเบิดอยู่วาง
ข้างในมึงต้องเล่นกันให้ได้นะเว้ยมึงต้อง
เล่นด้านในเล่นด้วยกันด้านในเล่นด้วยกันด้านในเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันหาชุบหน่อยหาชุบหน่อยหาชุบอีกหาชุบอีก
มาชุบเอาวิ่งเข้ามาหน่อยดิ
หาชุบอีกหาชุบอีกหาชุบ
ออนเล็กออนเล็ก
ใจเย็นน้องใจเย็นน้องสวยสวยข้างนอกได้สวยสวยใจเย็นใจเย็น
มึงมึงจะต้องไป
โดนว่ะ MKK โดนว่ะกาลิน
เล่นยากว่ะ
แค่ตัดสินใจถูกปะเนี่ยมาบุกบ้านเนี่ยโดนนะเนี่ยทอนนะเนี่ยทอนยาวไอ้เหี้ยทอนยาวโอ้
คือมันบั๊กอะไรไปทั่วไปหมดกูควรจะเกิดข้างบนก็มาเกิดแบบอะไรแบบเนี้ย
เอ้ยอ้าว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 บักบักอีกแล้วอ้าวอ้าวบักอีกแล้วเฉย คนดูพันเจ็ดเลยว่ะกาลินดูดิ คนดูช่องเฮียตีอะอ้าวบักเฉยโอ้บักอีกแล้ว
แต่เวลาเราบั๊กเราต้องชุบให้เขาแต่เวลาแต่เวลาแต่เวลาเราบั๊กเขาฆ่าเราได้
โอ้เอาโอ้อะโอ้บักอีกแล้วโอ้อ่ะดูเมนดิอ่ะดูเมนดิโอ้
ทำบ้านซ้าย
แม่งใส่กันยับเลยว่ะคนพันแปด
ก็อาจจะก็อาจจะอันนี้ก็ได้พี่เราคิดในมุมในแง่ดีอาจจะบั๊กของจริง
เออฟ็อกซี่ไม่ไม่ไม่ต้องไอ้นี่นะฟ็อกซี่ไม่ต้องแบนไม่ต้องอะไรเลยนะปล่อยปล่อยแชทเลยนะของพี่อะ <coughs> ให้ให้คนดูเราพิมพ์เลย เดี๋ยวคนเดี๋ยวคนดูเราไปพิมพ์ช่องเขาไม่ได้เดี๋ยวโดนแบนอีกเราเรามาอยู่ในส่วนของเราดีกว่าปะ
แหวสับเฮียคุยอะไรเสี่ยวเลยโดนพวกกูสวนเป็นเสี่ยวเลยเฮียทำคุยอะไรมึงวะไอ้เฮียกระซอยไอ้เด็กเฮียอีหลาย
นี่นี่คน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 นี้พิมพ์ถูกนะพี่คนชื่อบัตเนี่ยว่าเลือกที่จะมาเล่นในบ้านก็ต้องยอมรับตรงนี้ว่ามันมีบั๊กออกมาใช่
อ่าใช่อ่ะเออถ้าคนดูสตอใช่ถ้าคนดู story เป็นมันก็ต้องแบบนี้เว้ยเอ้ฮะ
ใช่
คนเลือกที่จะมาบุกมาบุกบ้านเขาเองอ่ะคิดออกไหมคุณก็ต้องยอมรับความเสี่ยงตรงที่จะมาบุกแล้วมันอาจจะมีบั๊กมีอะไรอย่างเงี้ยไงให้ทำไงล่ะถูกไหมล่ะก็คุณอย่ามาบุกบ้านเขาเองเขาไปขอให้คุณมาบุกบ้านปะล่ะก็ไม่ใช่ <coughs> ปล่อยไหลแบบพี่เมื่อวานมันเลยจริงครับพี่หนูปล่อยไปเลยเดี๋ยวอันนี้ไง
ใจร้อนไงใจร้อนนอนวัดเนี่ยอย่างเงี้ยแหละ
อืม แล้วเขาแบบ ระเบิดมันไม่ได้มีพกทุกคนอ่ะการินออกปะ ถ้าแม่งมาแบบมาคงมาขังอย่างเงี้ยแม่งก็โดนแบบไอ้นี่ฟรีอ่ะ โดนขังฟรี หรือว่า เอ็ม เค เค จะรีได้ปะรอดูกัน
มันบั๊กไปทั่วมั่วไปหมด
แล้วปืนในบ้านใช้ได้แล้วมาระเบิดให้หน่อยชั้นชั้นบนฝั่งซ้าย
ไม่ไม่หอก รีหมดปะเนี่ย เฮียตีรีหมดปะเนี่ย
กูชุบอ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 
ระเบิดเพื่อนหน่อยชั้นบนชั้นบนระเบิดเพื่อนหน่อย
ไหวไหว ไหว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 
ไหว
เจอแล้ว
ไหวแล้วไหวแล้ว
พลังปืนคุ้มพลังปืนคุ้มพลังปืนคุ้ม
หืม
นี่แหละคือมันมีทั้งผลดีทั้งผลเสียเว้ยในการบั๊กอะ ถ้าผลดีคือสำหรับคนที่เล่นเป็น
ฮะแล้วมันกลืนไปขนาดนั้นมันปล่อยเข้ามาให้ชุบได้ยังไงวะ เค โอ ดี อ่ะ อืมงงว่ะ
อันนี้ผมไม่รู้อ่ะ
เอ้าแล้วปืนรอบนอกไปไหนเอ้า เขารีหมดนะเนี่ยโดนนะเนี่ย เค โอ ดี โดนนะเนี่ยกาลินถ้าเป็นแบบเนี้ย
เอาโดนเฉยโดนได้ไงเนี่ย
เออ พี่ก็งงเหมือนกันโดนได้ไงเนี่ย ปืนรอบนอกไปไหนแล้ววะ
มันมีคนตกแมปแล้วอันนี้เปล่าแอบชุบเปล่าก็เลยเกิดหมด
ดูไอรีวายดิ รีวายเอาหน่อยเว้ย
โอ้ตาย
โอ้ รีวายตาย
อ๋อ เค โอ ดี น่าจะอันนี้พี่อารมณ์แบบเอาศพมากองไว้ในบ้าน
แล้วเขาชุบออกปะ
เสร็จปุ๊บ
ทำอะไรไม่ได้เลยว่ะเฮีย
แล้วแบบ แล้วมาเล่นโฟกัสหน้าบ้านไงพี่แล้วก็มันจะมีคนหนึ่งของ เอ็ม เค เค มาชุบ
ไปโยนยาแล้วก็ไปเติม
หืม ไอ้เชี่ยพี่งงมากเลยว่ะมันไปโดนได้ไงมา
กูบอกให้ถือศพออกไปข้างนอกประตูหน้าบ้าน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 
ดูมุมมาเล็กดิ
เลยออกไปไม่ได้
เฮ้ยข้างในเฮ้ยข้างในก็เยอะอยู่นะเคียวดียังเยอะอยู่รีเพื่อนดิ รีเพื่อนดิ
เบิร์นช่วยเบิร์นจะบ้านจะบ้านจะบ้านอย่าออกไปออกไปจะบ้านจะบ้าน
โอ้ยในบ้านก็เยอะนะเคียวดีในบ้านก็เยอะนะกะลิน
ข้างบนขึ้นไปกลางบน
แต่นอกบ้านโดนนะพี่
เออ
ถ้า เค โอ ดี เล่นเป็นอ่ะคือต้องปิดประตูอย่างเดียวอ่ะ
มันมันระเบิดไปแล้วกะลิน
เอ็ม เค เค ให้ เอ็ม เค เค เนี่ยบุกเข้ามา
ประตูประตูมันพังไปแล้วอะกะลิน
หมายถึงต้องต้องต้องเล่นอยู่กับที่พี่ต้องห้ามออกไปไหนอะแล้วรอดักเขาเรียกว่าดักควายอะพี่
อืม
เหมือนกับดักอะใช่ ให้ เอ็ม เค เค เข้ามาเข้ามาเอาเพื่อนอย่างเดียวถ้าเกิดชนะไฟในบ้านนะ
อือหือ เชี่ยแม่งเดือดจังวะสนุกจัดเลยวะ โอ้ เฮีย เค โอ ดี โดนเฉยเลย
เรามีทุก
เฮ้ยเอาศพมานี่เอาศพมานี่เอาศพมานี่
ตอนแรกอะ เอ็ม เค เค เหลือเหลือไม่ถึงแบบสิบคนเลยนะเว้ยศพด้านในมันโคตรเยอะมันไปปล่อยให้เขารีได้ยังไงวะ
อยู่วางอยู่วางอยู่วางอยู่
ด้านใต้บ้านบ้านใต้บ้านอ่ะ
ห้องหน่อยข้างบนอีกสิบ
มาเล่นในบ้านมาหน่อยมามาเล่นในบ้านมาหน่อย
ยิงอย่าให้มันได้ยิงพี่แล้วยิงพี่แล้ว
โอ้โหไฟพลิกว่ะไอ้เหี้ย <coughs> พลิกได้ไงวะเนี่ยกะลิน ผีหลอกปะวะ
ผมว่ามันมัน เนี่ยพี่ผมถึงบอกว่า มันต้องมีคนตกแมปแล้วแบบ แอบชุบในบ้านไม่ก็ชุบออมันมีชุบอ
พี่ว่าชุบอพี่ว่าชุบอใช่มีมีชุบอมีชุบอ
โดนโดนพอชุบชุบอแน่เลย
โอ้โหอุตส่าห์ได้เปรียบเฮียทำยังไงให้เสียเปรียบวะ
ใจเย็นๆใจเย็น
แป๊บนึงใจเย็นใจเย็น
ระเบิดแล้วนะ
ก็ เค โอ ดี เอาศพมามากองไว้ตรง
ในบ้านใช่ไหมเออ
เออก็เลยโดดพื้นที่ตรงนั้นมันก็เลยเกิดหมด
ออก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 พวกมึงพวกมึงไปช่วยเพื่อนออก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 
เนี่ยเหมือนเอาเหมือนเอาศพมากักตรงเนี่ยตรงตรงตรงด้านหน้าขวานี่ป่ะพี่เนี่ยมันก็เลยชุบได้
อ่าใช่ใช่เอามากัดชั้นล่างแทนที่จะเอาไปกักชั้นบนคิดออกปะ
ใช่
เออ
เขาน่าจะกักชั้นบนนะ
ไม่เอามากัดชั้นเอามา เอามากักชั้นล่างเขาก็รีฟรีดิ
ทำไมมาเชควักไม่ติดวะ skin bug จักเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดไอ้เหี้ย bug อะไรมั่วซั่วไปหมดเลยว่ะ อย่างหลุดเลย
มันระเบิดชั้นบนให้หน่อยลูกนึงขอลูกนึง
เว้ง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 
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยเคลียร์แล้ว
ไอ้เหี้ยมาเชกู bug แป๊บนึงนะ
ถือศพเปลี่ยนปืนดิไม่ติดไอ้มือถือศพเปลี่ยนปืน เดี๋ยวมันชุบออก
เฮ้ยมันชุบออมันชุบออ
ไอ้เหี้ยนี่เบอร์ใครเนี่ยมันกวนส้นตีนอย่างวะหนึ่งเก้าห้าแปดศูนย์เนี่ย คือเบอร์ใครวะไม่ยังโทรมากวนกูอยู่เลยนะ
ถือศพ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 ไว้ถือศพถือศพเปลี่ยนปืนถือศพเปลี่ยนปืนถือศพเปลี่ยนปืน
เดี๋ยวผมลองไปแจ้งนายกดูเดียวปะ
ถือศพเปลี่ยนปืนหน่อยมันชุบออนะ
มันคือใครปะ
กระจายออกมากระจายตกมาอย่ารวมอย่ารวม
เออหนึ่งเก้าห้าแปดศูนย์มันมาอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปถามนายกดู ถ้ามันมาโทรกวนอะไรแบบเนี้ยมันไม่ใช่เรื่อง
เฮ้ยเฮ้ยมันมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
มันมันออกแนวเรือนแล้วครับ ถ้าเป็นแบบเนี้ยออกแนวเรือนแล้ว
ชุบข้างล่าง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  ข้างขวาข้างล่างขวา
ผมไปที่ทำการ เดี๋ยวดูไฟจบก่อน
ใคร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 ไม่มีศพใครมีศพถือศพหน่อย
นี่นี่พี่พาตามมา
ถือศพหน่อยถือศพหน่อยถือศพถือศพหน่อยหน้าบ้านมีสามศพ
มันโทรมาบ่อยใช่ใช่ครับมันโทรมากวนครับคนดู
ถือศพมาถือศพตรงกูตรงกูตรงกู
โทรมากวนโทรมาอะไรเงี้ย ผมลองไปแจ้งนายกดู
ออกมาหน่อยออกมาหน่อยออกมาถือศพหน่อยตรงกูตรงกูตรงกูเนี่ย
แล้วเดี๋ยวถ้ารู้ว่าเป็นใครเดี๋ยวอาจไปหากระทืบเนี่ย
สามตัวสามตัวสามศพสามศพมานี่หน่อยใครมือว่างอ่ะมานี่หน่อย
สี่ศพ
ออกแนวเรือนละ
มาช่วยมาช่วยหน่อยคนหนึ่งดิมาช่วยตรงนี้คนหนึ่งดิ
เค โอ ดี โดนไหมนี่น่าโดนนะครับเนี่ยคนดู
ไม่มีใครช่วยกูเลย
ที่งงไอ้เหี้ยพูดทีละคน
คุยคุยอิสมิปลาปลา
กูยืนอยู่คนเนี้ยสองศพ
ไหนไหนไอ้เหี้ยนั่นอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยนั่นไอ้ปากดีอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยปากดีอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยปากดีอยู่ไหนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไฟยังไม่ถึงครึ่งแก๊งกูเลยควายมาปากดีไอ้ควายใช่แก๊งกากไอ้ควาย
กูไม่อยากอ่อนให้มึงแล้วนะไอ้สัตว์ปากดีนะปากดีนะกูไม่อ่อนให้แล้วนะ จบพวกมึงจบแน่กูบอกเลยพวกมึงจบแน่ เฮ้ยเดี๋ยวกูเอาศพ
ว่าเดี๋ยวผมลงไปกินข้าวก่อนพี่
จัดไปกาลิน
พี่คิดเส้นพี่ส่งมาให้ผมก็ได้
ได้แต่พี่ส่งให้แล้วฝากกาลินลงหน่อยนะสองที่เลย
ได้
ได้ได้จัดไปกาลินเจอกันครับ
ครับ
เค โอ ดี โดนเฉยเลยป่ะคนดู
อยู่ในรถอะเขาเรียกว่าคาบู